สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับมาพบกับบ่าวทอนฝั่งโขงเหมือนเดิมนะครับวันนี้บ่าวทอนอยู่ตรงนี้เลยนะครับ เซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับอยู่ใต้สะพานยกระดับเนาะ บ่าวทอนเห็นมันสวยก็เลยถ่ายให้ เอฟ ซี ได้ดูนะครับ ตรงนี้เหมือนเขาทำเป็นไม้นะทุกคนนี่ ไม้ทาสีเนาะ สวยมากเลยนะตรงนี้ก็เย็นมากเลยนะทุกคน ตรงโน้นจะเป็นลานลานที่ให้อาหารนกเนาะนกเต็มอะยะเต็มอะยะเลยนะทุกคน นี่นี่ฝั่งนี้จะเป็นทางเดินคน ทางเดินตัวนี้นะจะมุ่งหน้าลงอ่า อะไรนะเขาเรียกอ่า เอ็ม อาร์ ที นะรถไฟใต้ดินนั่นเองนะ ตรงนั้นจะเป็นอ่า รถไฟ เอ็ม อาร์ ที นะ พอทำนี่สวยแล้วก็ กันร่มกันแดดได้ด้วยนะทุกคนนี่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  สวยสะอาดนะ หญ้าเขียวมากเลยนะเขารดน้ำตลอดนะ นั่นตรงนู้นเขาก็รดน้ำตลอดเลยไหมทุกคนเห็นไหมเขารดน้ำหญ้า นี่นี่สวยมากเลยนะทุกคน นก นกเขาเรียกนกอะไรนะบ้านบ้านบ่าวทอนเรียกนก กังแกนะ ที่นี่ไม่รู้นกอะไรนกกระทานกอะไรไม่รู้นะ เรียกไม่เหมือนกันนี่ทุกคนด้านหลัง ติดกับถนนวิวดีนะทุกคน ต้นไม้เห็นไหมต้นไม้ใหญ่สูง ปลูกเป็นจุดเป็นจุดๆไว้นะเขาจะปลูกต้นเป็นจุดๆไว้นะ เนี่ยที่สำคัญนะความสะอาดนี่เป็นเลิศเลยนะทุกคน ต้องมาก่อนนะความสะอาดนะ นี่ เขาทำอะไร นี่จะมีถังขยะเขาจะรดน้ำต้นไม้ตลอดเลยนะทุกคนนะ ตรงนี้เย็นมากเลย นี่ สวยสวย เนี่ยตรงนี้จะเป็น ทางลง รถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที นะเดี๋ยวบ่าวทอนจะไปถ่ายให้ดูนะ โอเคบ่าวทอนจะไม่ได้ลงไปนะบ่าวทอนจะถ่ายแค่ข้างบนให้ดูนะเพราะว่าบ่าวทอนจะ ไปคนละทางนะทุกคน มาไปกันเลย นี่ทุกคน เอ่อ ถังขยะหก ตรงนี้จุดเดียวนะหก หกอันเลยนะทุกคนนะ ไม่มีว่าจะเต็มถ้าเต็มเขาก็มาเอานะ นี่นกเนี่ยเยอะแยะเนี่ยสัตว์สัตว์ดูสัตว์นี่นี่นี่ กระรอกมาสองตัวเลยออกมาหากิน ประเทศไทยข้อดีของเขาที่สุดก็คือเขา สงวนสัตว์ป่านะเขาจะรักษาสิ่งแวดล้อมแล้วก็มีกฎหมายคุ้มครองสัตว์นะเขาจะ กฎหมายเขาจะเคร่งครัดมากนะทุกคนนะ ใคร ฆ่าสัตว์หรือว่าจับสัตว์ไปทำอะไรเนี่ยคือผิดกฎหมายอยู่แล้วนะปรับใหม่ คดีแบบ โทษหนักเลยแหละอะโทษหนักเลยนะ ยิ่งกว่าฆ่าคนตายนั่นแหละ เหมือนสุนัขนะทุกคน ขับรถชนสุนัขโดยเจตนาเข้าคุก บ้านเราเนี่ยกฎหมายไม่มีหรอกคุ้มครองสัตว์ ขนาดสัตว์สงวนเขาก็ยังไปฆ่ากินนะล่าไปขายนะ นี่ ไปเดี๋ยวบ่าวทอนจะพาขึ้นไปถ่าย ทางลงอ่า เอ็ม อาร์ ที ให้ดูนะตรงนี้ก็จะเป็นนี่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  เห็นไหมทุกคนห้าม ป้ายป้ายห้ามทิ้งขยะ ที่ตรงนี้จะมี เขาทำเหมือนเก้าอี้นะทุกคนให้คนนั่งนะแต่ก็สวยดีเห็นไหม เนี่ยต้นไม้ข้างบนนี่ ก็จะทำให้คนนั่ง ตรงนี้ นักท่องเที่ยวก็เยอะนะเห็นไหม นี่ก็คือฝรั่งนะนักท่องเที่ยว นี่ นี่คือทางลง เอ็ม อาร์ ที นะทุกคนไปไปไปดูกันเลย นี่ โอเคบ่าวทอนพาลงไปก็ได้ฮะพาลงไปแล้วก็ขึ้นมานะทุกคนว่าไป ไปกันเลย นี่ เห็นไหม ลึกนะทุกคนลึกประมาณสิบกว่าเมตรยี่สิบเมตรได้นี่ เห็นไหม นี่ตรงนี้ก็กลางคืนจะเป็นไฟนะเป็นไฟสว่างสวยมากเลยจากตรงนี้ นี่ลงมาข้างล่างเย็นนะทุกคน เย็นเห็นไหม เดี๋ยวคลิปหน้าบ่าวทอนจะถ่ายถ่ายอ่า เอ็ม อาร์ ที ให้ดูนะ ถ่ายรถฟงรถไฟให้ดูเลยนี่ เห็นไหมของเขา อันนี้คือใต้ดินนะทุกคนลึกเกือบยี่สิบเมตรนะ ลึกลงมาใหญ่โน่น เห็นไหมประตูทางเข้าปลอดอาวุธเนาะ เพื่อความปลอดภัยเนาะนี่ไป แล้วมันก็พาลงมาชมกันแล้วก็ขึ้นไปนะทุกคน เห็นไหมความลึกทุกคน ลึกโน่น อลังการงานสร้าง นี่ ฝนตกก็สบายสบายนะทุกคน ตรงนี้ก็จะมีกล้องวงจรปิดทุกมุมทุกจุดต้องมีกล้องวงจรปิดนะ อืมขึ้นมาแล้วเนี่ยตรงบ่าวทอนถ่ายเมื่อกี้นี้ เห็นไหม ตอนนี้จะเป็นถนนนะทุกคน นี่ นี่ทุกคนสังเกตดู อ่าสกายวอล์ก ตรงนี้จะเขาจะทำเป็นเหล็กเลยนะ เห็นไหม เป็นเหล็กกันทั้งนั้นเลยนะ นี่ เหล็กทั้งนั้นเลยนะ นี่นี่นี่บ่าวทอนจะพามาดูตรงนี้อีกอ่ะ สุดยอดจริงนะทุกคน เห็นไหม นี่ตรงนี้ก็มีบันไดเลื่อนแต่เขาไม่เปิดให้ใช้งานนะตอนนี้นะน่าจะเสียหรือว่าอะไรนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ตรงนี้จะเป็นบันไดเลื่อน นี่ เห็นไหมทุกคน ตรงนี้นะ ที่บ่าวทอนถ่ายสวนเมื่อกี้นี้นะทุกคน ข้างล่าง เดี๋ยวอยากให้ดูคอนโดทุกคนนู่น คอนโดใหญ่ ตรงนี้ก็จะมีป้ายรถเมล์นะ ทุกคน คนตอนนี้เยอะมากเลยนะทุกคนเดินพลุ่นพล่านกันหมดเลย นี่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 ฝั่งนี้นะ ถนนลาดพร้าวนะทุกคน สวยไหม อ่ะโอเคโอเคนะครับทุกคนบ่าวทอนก็จะขอปิดคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์บ่าวทอนด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทอนทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ